กุ๊ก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  เอิ้นไก่ลูก เอิ้นไก่ ไสไก่เฮาอยู่ไส กุ๊ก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  เบิดแล้วบ่ไก่ เบิดแล้วบ่ ไก่วินในหลายไปใส่เบิดนี่ ฮะ เอิ้นเอาไว้ เอิ้นไก่มาไว้ กุ๊ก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  ย่างมา ย่างมา ย่างมาไว้ลูก ย่างมา ย่างมา เอาพี่น้องกันเนาะ พบพ้อกันตอนค่อยค่ำลงแลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอน 5 โมงแลง พาลูกชายมาเกือไก่ ไก่เฮาไปใส่เบิด วินคือเหลือหน่อยแท้ บ่ มันยังบ่มาบ่ กุ๊ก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  ไก่ตัวใหญ่ก็บ่เห็นบัดนี้ ย่านทรมานแต่หากินบ่จักมันยังเบ็ดเนาะ บ่วินบ่ บ่ลูก ไก่เฮาเด้ ไปเข้าไปเกือไก่ไป เอาข้าวเนี่ย เอา เข้าไปเกือไก่เด้อ สบายดีป้าลุงก่อน ไป เข้าไปในพู้น เข้าไปในพู้น พู้น เข้าไปในพู้น เข้าไปในพี้ เอิ้นมา ไก่เอิ้นมา เอิ้นไก่ก็เป็นนะพี่น้อง เอิ้นไก่ เอิ้นไก่ เอิ้นไก่ไว้ กุ๊ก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  เอิ้นไก่มา เอิ้นไก่มา ห่านไปกินกันอยู่หั่นแล้ว เอิ้นมาลูก เอิ้นมา ฮะ เอิ้นไก่ เอาเกือไก่ เอา เออ กุ๊ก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  อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพมายามค่อยค่ำลงแลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางบ่าวบุญกะเข้าน้ำเกลือพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าน้ำเกลือได้ 3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย กะไคแน่แล้วเนาะ โอ้ นั่น ป้าเพิ่น ป้าเพิ่นให้เพิ่นกินข้าว กุ๊ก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  กะดูรู้สึกดีขึ้นแน่นอยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ จับไก่ได้แล้ววะลูก เออ จับไก่ได้แล้วลูกพ่อ <laughs> นี่ <laughs> ปกติไก่สิหลายกว่านี้ได้พี่น้อง ไก่ใหญ่ก็มี แต่ว่าย่านไปหากินแถวห้วยแถวฮ่องยังบ่มา หือ ทุกคน เอิ้นไก่มาอีกไป ไก่ยังมาบ่เบิดเด้นี่ลูก อยู่ในไข่เบิดแล้วบ่ อยู่ใน มันฟักอยู่บ่อยู่ในเนาะ ฮะ นี่ไก่แม่ลูกอ่อนอันนี้ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในครอบครัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยังทันได้ขึ้นไปทางใด คิดว่าจะเดินทางอีกประมาณ 2-3 มื้อเนาะ ไปกับลุงจันทร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย หาถ่ายเวียกถ่ายงานคือเก่าแหละเนาะ ฮะ ยังลูก ให้พ่อจับไก่ให้บ่ จับเอา ให้พ่อจับไก่ให้พี่น้อง นี่ ให้เพิ่นกินข้าวลูก บ่จับเพิ่นกะยา ให้เพิ่นกินข้าวเด้อ โอ้ เนียงเต็มแล้วนี่ นี่ เพิ่นกินหลายนี่ เนียงมันเต็มแล้ว เนียงมันสิแตกแล้ว กินหลายโพด เอาไว้เนาะ บัดนี้เนาะ เอาไว้ไก่จะยังบ่มาเนาะ พอเนาะ พอเนาะ เอาไว้ เออ เอาไว้ เอาไว้ เออ เอาไว้ไก่ยังบ่มากินเนาะ เอาเกลือมื้ออื่นเนาะ พอบ่ นะ เชอบ่ เชอบ่ได้มา นี่เป็นคอกไก่พี่น้องเนาะ เอาไว้เลี้ยงไก่เลี้ยงนี่ไว้ นี่บ้านสวนพี่น้องเนาะ ที่วินเนอร์แล้ว แต่ตอดแต่แตดไปมา เหยียบน้ำไผ่แล้วก็เจ็บบ่ เอาวิน ฮะ ไปใช้บ่นี่ ไปใช้ หึ ไปภู ไปหางัวบ่ หางัวบ่ เอางัวเข้าคอกบ่ มันยังบ่ค่ำ งัวยังบ่มาดอกลูก ยังบ่คำงัวยังบ่มาดอก บ่เปิดบ่เปิดบ่เปิด เอายังบ่คำงัวยังบ่มาดอก หางัวพี่น้องเอ้ย ไปใช้ไปใช้ ฉันบืนบัดนี้ไปใช้ได้บัดอู้ตะตะตะเจ็บเจ็บเจ็บบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น ตกเลย บ่ขึ้นนะลูก โอ้ตกเลย กาดทงงานทงหน้ากับใครแน่พี่น้องกันเนาะ วิวทิวทัศน์สวัสดิ์เสวย ปลอดโปร่ง ปลอดสารพิษนะพี่เนาะ ปลอดสารพิษ จังหน่อยจะมาเอิ้นงัวเขาคอกลูก จังหน่อยจะมาเอิ้นงัวเขาคอก ลูกชายก็เป็นหวัดลูกชายกับพี่น้องเอ้ย สิไปใช้ ห้ามน้ำเลยจังหน่อยเด้อมุมแมวบ่นะฮะ ฮะ ห่าน เริ่มเลยเด้ ไปเด้อไปเด้อย่านเด้อ คนได้สิเอาฮือออกเพื่อออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ออกบ่ได้ลูกอย่าเอา <laughs> อย่าเอา เปิด ห่านน้ำเกาะลาน ปงลงก่อนปงลงก่อน เออปลดออก ปงลง เออเก่งหลายเก่งหลาย เก่ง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  เก่งหลาย พี่น้องเอ้ย เห็นหน่อยนี่ บ่ขึ้นบ่ได้ตกเด้อบัดนี้เด้อ ตกตกบ่ขึ้น ตกได้ลูกบ่ขึ้นนะ เอาไปไล่ไก่ปะ หรือเอาเล็กไปไล่ไก่เด้อ เล็กไปไล่ไก่เด้อ ขี่งัวพี่น้องอยู่แค่คอกงัว บางตัวมันก็บ่เข้าคอกขี่แล้วมันนี่ อันนี้ก็ฝุ่น เอาใส่ให้หน้าตะกะ เออนิวก็มาละพี่น้องเอ้ย กุ๊กกุ๊ก ງົວ.
ອ້າວ ງົວໂຕອອກຄອກແລ້ວ.
ອອກແລ້ວ. ຄ່ຳຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໄລ່ງົວເຂົ້າຄອກ. ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກຫຼ້າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໄປທາງຕາເດ້ຫັ້ນເດີ. ໝຸນເຂົ້າໄປບາດນີ້ ເອົາ ເອົາ ໄປທາງຕາເພິ່ນເອົາ.
ວິນ ເຫັນບໍ່?
ເຂົ້າໄປລູກ ອອກມາ ອອກມາ ນັ້ນ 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 ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ອອກມາ ນັ້ນ ນັ້ນ ເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ບໍ່ເອີຍ ຈະລົງບໍ່?
ລົງເອື້ອຍ ລົງມາລູກຫຼ້າ. ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ໄປ ໄປ ຊະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອັບເດດການເປັນຢູ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະຄັບໄດ້ຊົມເນາະ ອາການຂອງບ່າວບຸນເປັນຫວັດເປັນໄຂ້ນະ ເອົາລົງຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະຄັບໄດ້ຊົມ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບຂອບໃຈຂອງພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກທ່ານເດີເນາະ ທີ່ຄອຍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍເນາະ ຄອບຄົວບຸນ ສາລະວັນຕະຫຼອດມາເນາະ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕະຫຼອດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາ ພານ້ອງມາອາບນ້ຳໃນບັດນີ້ປະ. ນ້ອງນິວອາບແລ້ວບໍ່ນ້ຳລູກ?
ຍັງ.
ອາບແຕ່ເວັນແຕ່ເວຍມັນຈັ່ງບໍ່ໜາວເດີ. ໄປລູກ ໄປ ໄປອາບນ້ຳໄປ. ໄປວິນໄປ. ໄປຈົກພຸ້ນ ຈັບເອົາຂີ້ຄວາຍຂີ້ງົວລະບາດນີ້. ໄປຈົກດິລູກ ວິນ ວິນ. ເອົາ ໄມ້ງອດຊິຕອດ ເອົາ ບໍ່ໄດ້ສົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາຍຈົກຢ່າງດຽວ. <laughs> ຖືກໃຈເພິ່ນ. ເອົາລູກມັນເອື້ອຍອອກໄປ.
ห่านห่านห่าน โอ้ย เกือบคุบขี้งัว ซะนี่ บ่เห็นบ่ขี้งัวนี่ เกือบคุบขี้งัวเด้หั่น โอ้ย หานี่ไปเหยียบอยู่ โอ้ย ไป ไป บ่ต้องเหยียบ <laughs> ไป ไป พุ้น หันพุ้น <laughs> ถืกใจเพิ่น แชะ แชะ <laughs> ไปซะ โอเค พี่น้องเนาะ บุญกะบ่มีหยังหลายคลิปนี้พี่น้องเนาะ จะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจของพี่น้องเลยเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ สบายดีป่าลุงก่อนลูกละ สบายดีก่อนนะ สบายดี สบายดีวินเอ้ย วิน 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 สบายดีก่อน
สบายดีป่าลุง
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ